ยึดกิ่ง กำลังยึดกิ่งเคน ยึดกิ่งเคนขององุ่น อายุประมาณ3 เดือนครึ่ง ถึงไหม น่าจะถึงนะ ประมาณนี้แหละ นี่เป็นสายพันธุ์ซุปเปอร์แบ็กนะอันนี้ จะเห็นนะอันนี้คือกิ่งเคนนะ เนี่ยกำลังยึดกิ่งเคน นะ เราก็ยึดให้มัน เป็นระเบียบ โอเคเดี๋ยววันนี้จะมาอธิบาย นะ องุ่นประกอบด้วยอะไรบ้างองุ่นจะประกอบด้วย3ส่วนหลักๆนะ เพราะว่า มีสมาชิกหลายคนถามสอบถามมาว่าจะเลี้ยงต้นกิ่งอาร์มกิ่งเคนยังไง จะอธิบายซ้ำอีกทีนึง มาดูอันนี้เราจะปลูกนะ ในเข่ง เบอร์หนึ่งนะครับในเข่งเบอร์หนึ่ง วัสดุปลูกประกอบไปด้วยดินปลูกนะครับ ขี้แพะขี้วัวขี้หมูนะครับอย่างที่เห็นเนี่ยเป็นเม็ดเนี่ยคือขี้แพะ นะครับลองซูมเข้ามาใกล้ นะ ขี้แพะดียังไงขี้แพะมันจะเป็นมวลกลมๆมันจะทำให้ดินร่วนซุยแต่ต้องผ่านการหมักก่อนนะอันนี้คือลำต้นนะลำต้นขององุ่นนะเราอยากให้ต้นตรงเราก็ขึงด้วยเชือกนะ พอต้นมันขึ้นค้างเสร็จแล้วเราค่อยเอาออกไม่งั้นมันจะรัด นะเสร็จแล้วผักหักเป็นรูปตัว L มานะครับหักเป็นรูปตัว L มา มาดูทางนี้มาดูทางนี้จะได้เห็นชัดๆนะอันนี้เป็นลำต้นนะถือว่าเป็นลำต้นอยู่นะเสร็จแล้วก่อนถึงค้างตรงเนี้ย เราจะเด็ดยอดออกนะ แล้วเลี้ยงกิ่งอาร์มออกซ้ายขวา นะครับอันนี้คือกิ่งอาร์มนะลำต้นกิ่งอาร์มกิ่งอาร์มซ้ายจอกซ้ายขวาเราจะเลี้ยงกิ่งอาร์มเนี่ยข้างละ1.50 เมตรนะยาวไปนู่น1.50 เมตร แล้วก็มาอย่างนี้1.50 เมตรมาบรรจบกับต้นอื่นนะ เสร็จแล้ว กิ่งอาร์มเนี่ยมันก็จะมีกิ่งงอกออกมาอย่างเงี้ยที่กำลังยึดอยู่เนี่ยเขาเรียกว่ากิ่งเคนนะกิ่งเคน องุ่นจะออกลูกที่กิ่งเคนนะเนี่ยเราก็จะเลี้ยงกิ่งเคนเนี่ยไปอีก1.50 เมตรนะ ข้างละ1.50 เมตร นะ เนี่ยพอกิ่งเคนเนี่ย สมมติกิ่งเคนอันเนี้ยมันยาว กว่าน้อง เราก็ทำการเด็ดปลายมันออกเห็นไหม เด็ดปลายมันออกหยุดการโตของมัน เขาก็จะไปกระตุ้นตัวน้องให้ออก ให้ทันกัน นะให้ออกให้ทันกัน เสร็จแล้วเราก็ทำการยึดนะ เราทำการยึดกิ่งเคนเนี่ย ให้มันเป็นระเบียบส่วน แขนงที่มันงอกออกมาจากกิ่งเคนแบบเนี้ยอย่างเงี้ยเห็นไหม เห็นไหม อย่างเงี้ยเราเอาออกนะ เด็ดออกให้หมดเราจะเลี้ยงกิ่งเคนเท่านั้นนะแต่ถ้าเกิดว่ากิ่งเคนเนี่ยมันมีขนาดใหญ่ เราค่อยเลี้ยง แขนงเพื่อ ให้สารอาหารไปเลี้ยงไอ้พวกนี้แทนนะกิ่งเคนมันจะได้ไม่ใหญ่มากอันนี้ก็เป็นเทคนิคนะ นี่ก็ไล่ อันนี้มัน3 เดือนกว่ามันออกดอกกันหมดแล้วเนี่ย จริงๆแล้วไม่ควรเอาไว้นะแต่ทีเนี้ยคำสั่งผบ.เขาบอกว่าให้เอาไว้โชว์หน่อยนึง อ้าว เวรละกู ผบ.คือ เมียดิ เนี่ยมันก็ จริงๆแล้วไม่ควรเอาไว้นะ เพราะว่าเราจะได้สะสมอาหารได้ถูกได้เต็มที่ เนี่ยแขนงที่ออกมาจากกิ่งเคนเนี่ย ต้องเอาออกนะต้องเด็ดออก เนี่ยดู ก็มาทำการยึดนี่ดูดอกเบลเลอร์เลยเห็นไหม เนี่ย <laughs> ดอกเบลเลอร์เลย เห็นไหม อันนี้ทดลอง นี่ไง เห็นไหม ช่อดอกใหญ่เลยแต่ว่าอันนี้เราทดลองน้ำหมักสูตรพิเศษที่ขยายลูกกันนะ แต่ว่าเราอยู่ในขั้นทดลอง อันนี้ก็ทำการยึดกิ่งเคน นะยึดให้มันเป็นระเบียบอ่ะ มีเพื่อนๆหลายคนว่าไอ้เนี่ยตัวหนีบเนี่ยซื้อจากไหน เดี๋ยวแปะลิงก์ด้านล่างนะใน Shopee Lazada เดี๋ยวแปะลิงก์ให้นะ มีสมาชิกหลายคนสอบถามมา เนี่ยดูดิ อายุ3 เดือนกว่ามันออกลูกแล้ว เนี่ยช่อหนึ่งไม่ลูกกี่ เคนหนึ่งมีหลายช่อ เนี่ยถ้ามันยาว เราก็เด็ดออก นะ เด็ดออก โอเคไม่มีปัญหา เดี๋ยวยึดไอ้นี่แป๊บหนึ่ง นะ เอา โอเค นะทีนี้ เราอยากจะให้ มันโตไวแบบเนี้ย นะ อันนี้คือเคล็ดลับที่ผมใช้ น้ำหมักปลาทะเลนะเข้มข้นของแท้จะมีโลโก้ นะหนุ่มขี่รถลิเกออฟโรดแบบนี้นะ ราคาลิตรละ200 บาท 1-4 ลิตรนะ ค่าส่งฟรี5 ลิตร 1-4 ลิตรค่าส่ง50 บาท5 ลิตรขึ้นไปส่งฟรีนะมีขนาดบรรจุ1 ลิตร5 ลิตร20 ลิตรนะถ้าสนใจก็ทักมาสอบถามได้ใน inbox เพจนะไม่มีเก็บปลายทางนะครับใช้โอนเอานะ เนี่ยอันนี้เราก็ทำองุ่นคอนโดเห็นไหม ตอนนี้ก็ไล่ เก็บเนี่ยดูภาพรวมๆเห็นไหมเราส่องให้ดูนะ กิ่งอาร์ม กิ่งเคนนะกิ่งอาร์มเนี่ยข้างละ1.50 เมตรนะกิ่งเคนก็1.50 เมตรเหมือนกัน มองเห็นไหม ยัง เดี๋ยวยึดต่อ ส่วนอันนี้ของเล่นใหม่ เดี๋ยวค่อยมาบอกกันโอเคถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์นะ ฝากกดติดตามเพจหนุ่มบูรพาฟาร์มด้วยสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดี